ปริมติ่มซำ
เดี๋ยวรอคิวแล้วค่อยสั่งมั้งเนี่ยเราไปรับคิวมาแล้ว
โอ้ อยู่ที่ร้านไหนเนี่ย <coughs> ร้านไหน ร้านติมติ่มซำ เป็น ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ปริมติ่มซำ อ่าได้ตริม ปริม
ซาลาเปาไส้ครีมเอ๊ะเอาครีมหมดเหรอครีมหมดไหมไม่หมด หมดค่ะ เอาอย่างอื่นไหมลูก ซาลาเปาไส้ครีมจะหมดไหมเนี่ยสั่งไปละมีอีกไหมเนี่ย สงสารละ
อ้าวมาตอนนี้อยู่ที่ไหนกันครับ
ไม่ทานง่ายจังเลย เออจะบอกว่าไข่ขัดง่ายมากเลย
ปริมติ่มซำ
เดี๋ยววันนี้ใหม่
โคราช
ปุรินติ่มซำใช่ไหมไม่ใช่ปริน
อันนี้มันติดหมี่หมี่ด้วยอ่ะ
ปุริน ปุรินติ่มซำ
ป๊าป๊าติ่มซำ
เออ
เอออุดง่ายมาก
โคราช
ชื่อ
ป๊าป๊าติ่มซำโคราช
ชื่อ ชื่อปริน
ชื่อป๊าป๊า
ปรินกับปุรินแหมมันเหมือนกันเลย
ออรินกับ ป๊าป๊ากับป๊าป๊าชื่อเหมือนกันเลย
อ่า
เออ
อ่าเล่าให้ฟังหน่อยเล่าอะไรให้ฟังหน่อยสิ
ภาษาอังกฤษก็ได้ครับ
ไปประตู ไปประตูป่าป้ามา
ไข่
อะดูป๊าป๊า
หมูเอ้ย แฮมเอ้ยแหนมเหรอ
ป๊าป๊า เดินมาเดินมา
มาเดินไปเดินไปป้าถ่ายวิดีโอไปเดินไป เออเออเอออย่าเต้นตกน้ำแล้วกันนะ ปุรินเต้นมองหลังด้วยนะระวังตกน้ำนะเอาแค่พอรู้รส
มา
เออ
นี่กาแฟเวียดนามเปิ๊บเปิ๊บ เฮ้ยทำยังไงเนี่ย ดูซิ นะ กาแฟเวียดนาม เขาทำยังไงดูข้างในนี้
โอเค
อ๋อ
อ่ะ
ยังไงเนี่ย อ๋อเขาดริปเสร็จแล้วนี่
เขาดิฟมา
อ๋ออันนี้เสร็จแล้ว ใช่ไหม วางไว้ตรงนี้ แล้วก็เทนม เทนม ดูนะครับ อ๋อ เทนมอย่างนี้
เป็นไงมองชอบใจยิ้มใหญ่
นี่คือกาแฟเวียดนาม
เวลาได้กลิ่นกาแฟปุรินจะบอกว่าหอมมาก <laughs> หอมมากน่ากินดม
หอมมาก สิ
ดมกลิ่นกาแฟดีมากปุรินจะชอบมาก
เยี่ยม
เยี่ยมใช่ไหม ก็ อืม แยกความแตกต่างไม่เป็น คือมีความรู้สึกกาแฟก็เหมือนกาแฟ <laughs> คือแยกไม่เป็น
อ่ะรสชาติ ใช้ได้นะ
ไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกแบบว่านั่นแตกต่าง
กาแฟเวียดนามนะ ลองกินได้ปะ
เหมือนมันจะอมเปรี้ยวๆนิด
ว่า
ไปซื้อจากสนามบินในเวียดนามอ่ะโหทีเดียวเข็ดเลย
ๆอมเปรี้ยวๆนิดๆแค่นี้
มันผสมถ่าน
อ่ะ
ต้องใช่ต้องระวัง
ไฟฉาย
อ่ะ
ค่ะเขาเตือนบอกว่ากาแฟเวียดนามอ่ะผสมสาร
ผสมถ่านไฟฉาย
ผสมสารแบบแคอะไรอะแคดเมียมอะไรอุ้ยระวังนะอ่ะเดี๋ยวไม่รู้แคดเมียมหรืออะไรก็ไม่รู้ไม่เข้าใจจะผสมทำไมก็ไม่รู้นะกาแฟ ค่ะ ค่ะ
ลองรอนะ
ค่ะค่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาวันนั้นเสร็จก่อน อ่ะ อ่าโอเค
โอ้โห
อ่าขอบคุณค่ะเอ๊ะขนมจีบกุ้งพี่อาได้สั่งไหม
เต็ม เอามาเอามาเอามา
เดี๋ยวอย่างนี้น้องหญิงเดี๋ยวสเปรย์มือปูรินอุ้ยร้อนจีเลยปูรินเดี๋ยวเดี๋ยวต้องค่อยๆนะอันนี้ร้อนมากอย่าอย่าจับอย่าจับ
นี่ไม่จับห้ามจับห้ามจับ
ร้อนจีเลย
บอกว่าห้ามจับมันร้อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งร้อน
มันร้อนไม่ต้อง แตะ
ไม่โถมันก็ร้อน เนี่ยอันนี้มันร้อนเนี่ย
อ่ะยกแก้วทีหนึ่งยกแก้วขอยกแก้วทีหนึ่งทุกคน ยกแก้วทีหนึ่ง
แก้วเปล่า
เชียร์ส
เบียร์
ติ่มซำ
อ่า
ปุรินปุริน
ลินยกอะไรลินยกขวดน้ำ
ปุริน เห็นยัง
น้ำอ่ะเย่
เห็นยังเอาปุรินดูดู
น้ำอ่ะ
ร้อนมันร้อนมันร้อนนู่นลินมองป๊าป๊ายกขวด
เอาปูรินดู อ่ะปูรินมองอ่ะ
อ่ะหนึ่งสองสาม
เย
เอ๊
่
เห็นไหมเนี่ย
อันนี้ยกแก้วเปล่า อ่ะ ค่ะบ๊วยมีถั่ว
นี่โอ้โห
อันนี้ดูดี
มาเต็มโต๊ะ โอ้ โหโห
อ่ะ
เยอะมาก
มีใครเอาข้าวนี่ไหมคะ มีแบบป้าหมาม่าเอาข้าวนี่ อืมธัญพืชอ่ะเอาไว้
เยอะมาก
ลินกินแต่กุ้งเหรอแป้งลินไม่กินนะ
นั่นก็ได้
ไม่ไหวแล้วมั้ง
ปุรินเป็นไง
พี่ อ่ะเดี๋ยวออยรับเป็นนี่
อร่อยไหม
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับบอกป๊าป๊าก่อนยกนิ้วก่อนครับ
อร่อยไหมอร่อย ซาลาเปาหมดไปลูกนึงแล้วใช่
อร่อยไหม
ยกนิ้วก่อน
ไหมอร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก อ่ะค่อยๆกำลังกำลังกำลังอร่อย
ยกนิ้วก่อน
กำลังอร่อย ทีอ่ะเป่าๆนะลูกนะอ่ะก้มก้มหน้าหาจานหน่อยลูกจะได้ไม่ร่วง
อ่าอร่อยไหม อากงอาม่าอร่อยไหม
คุณลิงก้มก้มหน้าหาจานหน่อยมากลัวมันร่วง
ไปได้ คือ